สาวใจกล้า นุ่น สุทธิภา ประกาศขอเดินหน้าจีบนักร้องหนุ่มคนนี้ ประกาศขอเดินหน้าจีบ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกหลายคนจับตามองในเรื่องของความรักสำหรับนุ่น สุทธิภา ล่าสุดเธอได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของนิกกี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่โดนทัวร์ลง เหตุสนิทใกล้ชิดกันจนเกินไป ในรายการนิกกี้ได้ถามเรื่องหัวใจของนุ่น ซึ่งในตอนนี้เธอโสดและก็ไม่ได้ปิด เปิดใจอยู่ นอกจากนี้นิกกี้ยังแซวเรื่องเบิ้ล ปทุมราชด้วย ซึ่งนุ่นเผยว่า เกิดมาไม่เคยจีบใครก่อน แต่กับคนนี้เห็นหน้าแล้วถูกชะตา ผู้ชายคนนี้น่ารักดีเนอะ ถูกสเปค ตรงจริต เห็นเขามานานแล้ว แต่ไม่ได้พูดถึง ความในใจเก็บไว้ไม่มีใครรู้ วันนั้นไลฟ์ในติ๊กต็อกกับพี่นิกกี้ แล้วพี่นิกกี้ถามว่า เอาเบิ้ลไหม เบิ้ลโสด ซึ่งเราเข้าใจว่าเขามีแฟนมาตลอด หลังจากนั้นพอเราไลฟ์ เบิ้ลก็เข้ามาไลฟ์ด้วย งานนี้จะจีบติดไหมต้องมารอลุ้น